สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ สวัสดี วันนี้อ้ออยู่ที่หน้าโชว์รูม อีซูซุสุวรรณภูมิมอเตอร์จำกัดค่ะ เช่นเคยนะคะ ก็มารีวิวรถที่จะส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะคะอ่าของคุณบังออน นี่นะคะ เป็น Space Cab หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ นี่นะคะ เกรด S นะคะ เป็นตัวเริ่มต้นเลยอ่าสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ นี่เลยคันนี้นะคะที่อ้อจะพารับชม ส่งมอบพรุ่งนี้นะคะ ของคุณบังออนแสผักแว่นนะคะ ใครที่อยากได้รถใช้งานนะคะ หรือว่ามีงบดาวน้อยนะคะ สามารถมาออกรถรุ่นนี้ได้เลย ของลูกค้าคันนี้นะคะ ลูกค้าใช้เงินแค่ สองหมื่น บาทเองนะคะ นี่ลูกค้ามีงบน้อยนะคะ แล้วก็ไปดูรถมือสองมาแล้วนะคะ คิดว่างบตัวเองอ่ะน่าจะได้แค่รถมือสองนะคะ รถมือสองก็จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านค่ะ เขาบอกว่าต้องเพิ่มเงินนะคะ ทีนี้ก็มีคนแนะนำมานะคะ พามาคุยกับอ้อนะคะ อ้อก็จัดให้อ่าสองหมื่นบาทออกรถได้นะคะสำหรับรถคันนี้ ซื้อร่วมกันสองคนนะคะ แม่กับลูกนะคะอ่าคุณบังออนเนี่ยทำงานเป็นพนักงานบริษัทนะคะ รายได้หมื่นกว่าบาท ส่วนลูกชายนะคะอยู่ร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ไม่มีสลิปเงินเดือนนะคะ เป็นหนังสือรับรองอาการทำงานนี่ก็สามารถออกรถได้นะคะ ซื้อร่วมกันสองคนคุณจักริดนะคะ สวัสดีค่ะ แชร์ให้แล้วนะครับ ขอบคุณนะคะ น้องนุกสวัสดีค่ะ เสียงหายเหรอ น้องนุก อ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะ ตอนนี้เสียงชัดหรือยังคะอ่ะบอกหน่อยบอกหน่อยเสียงชัดหรือยังคะ เสียงชัดหรือยังอ่ะน้องนุกได้ยินหรือยังคะ สวัสดีทักทายทุกๆท่านนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะคะ พี่วุฒิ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 ขยับรถให้หน่อยอ๋อชัดเจนนะคะ คุณปริชาติบอกว่าชัดเจนแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์หัวใจรัวๆอ่าวันนี้จะมาพาชมรถนะคะ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เกรด S สีบรอนซ์เงินคันนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ นี่ หกแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท เกรด S เป็นตัวเริ่มต้นเลยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการกดหัวใจรัวๆอ่ากดหัวใจกันแล้ว กดไลค์กันแล้วก็ฝากกดแชร์ให้อ้อด้วยนะคะ เป็นกำลังใจ จะมารีวิวทุกคันเลยค่ะที่พร้อมส่งมอบนะคะพรุ่งนี้ฤกษ์งามยามดีค่ะของคุณบังออนนะคะ รับรถในวันที่ สิบแปด นี่อ้อจะพามาชมนะคะสำหรับด้านหน้าของรถคันนี้นะคะ นี่กระจังหน้าตัวนี้จะเป็นสีเทานะคะ นี่วัสดุสีเทานะคะ โลโก้ Isuzu จะเป็นโครเมียมนะคะ อ่าไฟหน้าเป็นแบบฮาโลเจนนะคะ แชร์ให้แล้วนะคะขอบคุณค่ะคุณปริชาตินะคะ อ่าด้านล่างนะคะตัวนี้จะมีเป็นไฟไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะส่วนไฟตัดหมอกตัวนี้จะไม่ได้ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะแต่ว่าทำเบ้าไว้รอแล้วนะคะลูกค้าสามารถติดตั้งเป็นออปชันเพิ่มได้ นะคะ นี่นะคะติดตั้งป้ายแดงให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะ งวดหน้านี้แน่นอนนะคะแปดห้าแปดหก <laughs> ลูกค้าถูกหวยไปหลายท่านเลยนะคะสำหรับงวดที่แล้วนะคะที่ผ่านมา อ่าด้านข้างนะคะตัวมือจับประตูเนี่ยจะเป็นสีดำนะคะในรุ่นที่เป็นเกรด S นะคะนี่สีดำแล้วก็มีสติกเกอร์นะคะ Space Cab น่าอยู่ด้านข้างนะคะซ้ายขวาไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงจุดด้านข้างนะคะแก้มซ้ายขวา แล้วก็กระจกมองข้างนะคะตรงนี้สีเดียวกับตัวรถนะคะแล้วก็มีลวดลายสวยงาม ฟิล์มเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะจะเป็นหกสิบหรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องจัดแล้วงวดหน้า <laughs> โอเคค่ะใครอยากถูกหวยด้วยเบอร์นะคะมาออกรถกับอ้อนนะคะ อ่าได้ทุกงวดค่ะลูกค้าถูกทุกคันเลยแต่ว่าก็สลับกันไปนะคะ อ่ะวันนี้มาชมกันต่อนะคะ อ่าคันนี้สำหรับคันนี้ติดตั้งฟิล์มลามิน่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะด้านหน้าก็เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะคะก็จะออกเข้มๆหน่อยอ่าแล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะว่าจะเอาสไตล์แบบไหนจะเป็นเข้มแบบมืดหรือว่าจะเอา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะออกประหลอดสีเขียวๆนิดนึงนะคะ ตัวฝาถังน้ำมันนะคะจะอยู่ฝั่งด้านซ้ายนะคะตรงจุดนี้รองรับ บี ยี่สิบ นะคะสามารถเติมได้เลยแล้วก็ ล้อนะคะจะเป็นล้อกระทะ ตัวนี้เป็นขอบสิบห้านะคะ ล้อกระทะขอบสิบห้าอ่า นี่ ยางจะเป็นยางของ Bridgestone นะคะ ยาง Bridgestone นี่ให้ดูใกล้ๆนะคะ ได้ของ Bridgestone นะคะตัวนี้ ซีรีส์ยาง สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า นะคะ นี่เลย อ่า อันนี้ในส่วนของช่วงล่างนะคะแหนบอ่ะให้ดูแหนบนิดนึงเห็นชัดไหม นี่นะคะ แล้วก็ตัวชัสซีนะคะ ชัสซีรถอ่า มาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ ด้านท้ายมือจับก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ นี่ตัวกันชนท้ายจะไม่ได้ติดตั้งนะคะไม่ได้ติดตั้งเป็นสเปคจากโรงงาน ตอนนี้ติดตั้งกระบะไลเนอร์ให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะเป็นของ ดีแม็ก ค่ะนี่ตัวตะขอเกี่ยวนะคะเกี่ยวเชือกเกี่ยวของ นี่ตัวนี้แข็งแรงทนทานนะคะ นี่แล้วก็ ไฟเบรกดวงที่สามจะอยู่ด้านบนนะคะอยู่ด้านบน เดี๋ยวอ้อพาไปชมด้านในนะคะด้านในของรถคันนี้ แผงข้างด้านในนะคะ ตัวนี้ นี่เป็นโทนสีดำนะคะ ตัวที่เท้าแขนนะคะ จะบุนุ่มจะเป็นผ้าสีดำนะคะ แล้วก็นี่ติดตั้งล็อกยางอะไหล่ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ดาวน้อยก็จริงนะคะ แต่ของแถมครบค่ะ ฟิล์มให้ของลามิน่านะคะพ่นกับสนิมก็ได้ด้วย นี่แล้วก็กันสาดนะคะ กันสาดก็ให้ทั้งเซตเลยนะคะอ่าประตูหน้าแล้วก็ตรงแคปด้วยนะคะ นี่ผ้าคลุมรถนะคะผ้าคลุมรถได้ด้วยนะคะเบาะแคปติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยผ้าคลุมรถสองสองผืนนะคะ ตอนนี้แพ็คคู่เลยอ่าอันนี้ฝากไปให้เพื่อนที่ทำงานอีกอ่าผืนหนึ่งนะคะ ในส่วนของผ้าคลุมรถ ตอนนี้ออกรถออกรถไปแล้วนะคะอ่าส่งผ้าคลุมรถตามหลังไปให้ ส่วนตัวกุญแจนะคะ กุญแจ กุญแจในรุ่นนี้จะเป็นกุญแจธรรมดานะคะ ไม่ใช่กุญแจรีโมท ส่วนตัวไฟนะคะ ไฟตัวมาตรวัดอ่าตัวนี้จะเหมือนกับเกรด แอล ดี เอ นะคะ เหมือนกันนี่เลย พวงมาลัยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัย ปรับได้สี่ทิศทางนะคะ ขึ้นลงแล้วก็เข้าออกนะคะ ปรับได้สี่ทิศทาง ส่วนเครื่องเล่นนะคะ ตัวเครื่องเล่นตัวนี้นี่ค่ะ จะเป็นเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม แล้วก็รองรับ ยู เอส บี ด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวพอร์ตตรงนี้ให้ด้วยนะคะ สาย เอ ยู เอ็กซ์ อ่า ตัวนี้ก็ติดตั้งให้ด้วยมาจากโรงงานเลย แล้วก็ในส่วนของระบบแอร์นะคะ เป็นแอร์แบบหมุน นี่ค่ะ แอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ฝั่งผู้โดยสารก็สามารถเปิดปิดแอร์แบ็กได้เหมือนกันนะคะ เหมือนกับทุกๆรุ่นเลย แล้วก็ที่ชาร์จแบตก็มีให้นะคะ นี่ มีให้ แอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี แล้วก็ บี เอ รวมถึงกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในรุ่นที่เป็นเกรด S ก็มีให้เช่นเดียวกันนะคะ ในตัวเกียร์ อันนี้เป็น หก เกียร์เดินหน้า หนึ่ง เกียร์ถอยหลังนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เสียงปกติแล้วคะ เป็นที่เฟซผมเอง โอเค โอเค วันนี้สัญญาณชัดเจนนะคะ อ่า เชียงใหม่น่าจะไม่ชัดเจนนะน้องนุกนะ อ่า สมุทรปราการชัดเจนค่ะ วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ เมื่อ สองสาม วันที่แล้วนี่ตกหนักเลย อันนี้เป็นที่วางแก้วนะคะ ในส่วนของคอนโซลกลาง ที่เท้าแขนก็มีที่เก็บของให้นะคะ แล้วก็ฝั่งซ้ายขวานะคะ ที่วางแก้วมีให้ที่คอนโซลด้านหน้า แล้วก็ที่วางแก้วที่วางขวดน้ำนะคะ อ่า ที่ประแผงประตูด้านในมีให้ นี่ ให้ดูความกว้างนะคะ ของตัวรถ Space Cab นี่ ตัวแคปเนี่ยเปิดได้ เก้าสิบ องศาเลยนะคะ ตัวนี้จะใช้งานก็ได้นะคะ จะแต่งซิ่งก็ดีแล้วแต่ลูกค้า อ่า ส่วนมากลูกค้าเอาเกรด Z เอ้ยเกรด S นะคะ ไปแต่งนะคะ เปลี่ยนแม็ก เปลี่ยนยางนะคะ อ่า ขออนุญาตปฏิเสธสายก่อนนะคะ อ่า เดี๋ยวอ้อติดต่อกลับนะคะ ก็ต้องขอโทษที เดี๋ยวอ้อติดต่อกลับนะคะ หลังไลฟ์สดแล้วนะคะ นี่ จะใช้งานเดิมๆก็ได้นะคะ ลูกค้ามีงบดาวน้อยก็เอาไปเป็นส่วนลดนะคะ เพื่อที่จะจะออกรถไปใช้งานก่อนเนาะ แล้วก็ถ้ามีตังก็ค่อยตกแต่งเพิ่มเติมก็ได้ หรือใครนะคะ สายลุยสายแต่งนะคะ ก็เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางนะคะ โหลดก็ได้เลย สวยมากครับ ตัว S ราคาถูกด้วยใช่ค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท รวมค่าสีเมทัลลิกแล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นสีขาวราคาจะอยู่ที่ หกแสนห้าพัน บาทนะคะ ตอนนี้ก็จะถูกกว่าอีก เจ็ดพัน อ่า มีสีขาวให้เลือก สีบรอนซ์ให้เลือกนะคะ อืม สวยงามนะคะ สำหรับใครที่อยากจับจองเป็นเจ้าของก็มาได้เลยนะคะ แต่ว่าเผื่อระยะเวลารอรถนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องรอรถหน่อยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้รถก็ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ติดตามให้ทุกคันเนาะ อย่าขายค่ะ เซลล์อย่าขายแน่นอน อ่า ใครที่ยังรออยู่ก็ขอให้ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ต้องขอบพระคุณด้วยที่ให้อ้อได้ดูแลรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันแรกคันที่สองคันที่สามเนาะ ก็ดูแลกันต่อไปนะคะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจไปไหนเนาะ ทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะคะ ใครที่ออกรถไปแล้วก็มีเพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะคะ เพื่อนที่ทำงานอยากออกรถก็แนะนำมานะคะ พามาออกรถที่อ้อมีค่าแนะนำให้นะคะ หรือว่าแชร์โพสต์นี้ออกไปนะคะ แชร์ไลฟ์สดนี้ออกไปก็ใครเห็นแล้วก็มาจากโพสต์ที่เราแชร์เนี่ยก็มีค่าแนะนำให้เช่นเดียวกันนะคะ วันรับรถอ่าวันรับรถนะคะ วันที่ลูกค้ามาออกรถได้ค่าแนะนำเลย นี่นะคะ เซลล์ใจดีนะคะ แถมของแถมให้ให้ส่วนลดด้วยแล้วก็มีค่าแนะนำให้ด้วยนะคะ ใครที่แนะนำมาแจ้งอ้อได้เลยนะคะ มีลูกค้ามีเพื่อนสนใจนะคะ เดี๋ยวที่เหลือนะคะ เดี๋ยวอ้อจัดการเอง วันออกรถรอรับค่าแนะนำได้เลย คุณบัณฑิตบอกว่าตอนเดียวขับสี่มีหรือยังครับ มีค่ะ มีส่งมอบไปแล้วนะคะ รีวิวไปแล้วลูกค้าซื้อไปใช้งานนะคะอ่าบริษัท ซี เค บอพายนะคะ เพิ่งส่งมอบไปเมื่อไม่นานนี้เองนะคะ เป็นรถสีเทานะคะ เป็นรถตอนเดียวเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี เป็นขับสี่นะคะ ลูกค้าอยู่บริษัททำรับเหมาตอกเสาเข็มนะคะ บรรทุกหนักด้วยอ่าอยู่ที่หน้างานหน้าเหมืองนะคะ ก็เลือกเป็น โฟร์ wheel ไป ใช่ค่ะ ตอนเดียวตอนเดียวมีค่ะ ตอนเดียวขับสี่มีหรือยังครับอ่ามีแล้วนะคะ มีมีถ้าสนใจนะคะ หรือว่ามีคนสนใจเนี่ยก็สามารถดูย้อนหลังได้นะคะ ไล่ดูรีวิวได้เลย แทบจะทุกคันนะคะ ที่อ้อส่งมอบรถนะคะอ้อพยายามจะรีวิวให้ครบทุกๆคันเลยอ่ามีนะคะพี่บัณฑิตถ้ามีลูกค้าก็แนะนำมาได้นะคะ อันนี้ก็เป็นลูกค้าเก่าเราเหมือนกันนะคะ ออกรถไปแล้วเนาะอ่าฝากแชร์ด้วยนะคะอ่าน้องนุกก็ขึ้นผู้แชร์แล้วขอบคุณนะคะ คุณปริชาติก็แชร์ให้แล้วขอบคุณค่ะ คุณจักริดนี่เป็นแฟนตัวยงเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อ่าเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเนาะเดี๋ยวอ้อมีของรางวัลหรือว่าเล่นเกมนะคะหรือว่าของแจกนะคะก็ อ่าเดี๋ยวมาประชาสัมพันธ์กันเนาะแล้วก็ช่วงปีใหม่มีให้แน่นอนค่ะเดี๋ยวไปหารางวัลก่อนคิดก่อนนะคะจะเอาอะไรมาแจกดีอยากให้แฟนเพจได้ อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะได้ของพรีเมียมนะคะของ Isuzu ไปเนาะอยากจะให้ได้ทุกคันแต่ว่าก็เป็นไปไม่ได้เนาะแฟนเพจ สองหมื่น กว่าท่านนะคะในเพจนี้ก็จะแจก สองหมื่น สองหมื่น กว่าชิ้นก็จะกระไรอยู่นะคะแต่ว่าพยายามจะให้ได้มากที่สุดเนาะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้อ้อด้วยนะคะ S Auto ยอดจอง เป็นยังไงบ้างขายดีบ้างไหมอยากได้เหมือนกันอ๋อตัว S Auto ก็ขายดีเหมือนกันนะคะตัวนี้ก็มาใหม่เนาะน้องใหม่ น้องใหม่เราตัวออโต้ที่เพิ่งจะทำมานะคะก็ได้กระแสตอบรับดีเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่ชอบความสะดวกสบายนะคะก็เอาไปใช้งานด้วยนะคะเพราะว่ามีในรุ่นเกรด S บรรทุกของนะคะส่งของ อ่าเคอรี่นะคะก็ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้ก็สามารถ อ่าเขาเรียกอะไรทำให้เรา save แรงไปได้เยอะนะคะสำหรับใครที่เอาไปบรรทุกของนะคะเอาไว้ส่งของเนี่ยก็ สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะราคาที่เพิ่มขึ้นก็ไม่ได้แพงมากนะคะ ก็ใครที่สนใจรุ่นไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรถแคป รถสี่ประตูนะคะตัวเตี้ยตัวสูงอ่า X Series เราก็มีนะคะ X Series ของเราก็มี นี่มีจำหน่ายนะคะอันนี้ก็รอส่งมอบนะคะลูกค้า เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางแล้วเรียบร้อยนะคะ อยากได้แบบไหนสไตล์ไหนก็แจ้งมาได้เลยนะคะ เราจัดให้นะคะเดี๋ยวมาคุยกันว่าอยากได้แบบไหนนะคะก่อนอื่นลูกค้าเลือกรุ่นก่อนนะคะว่าอยากได้เป็นรุ่นไหนยังไงหรือถ้าเลือกไม่ถูกนะคะเดี๋ยวอ้อแนะนำให้ว่าลูกค้าใช้งานแบบไหนนะคะเลือกรถให้เหมาะสมกับการใช้งานของเราจะได้ประหยัดคุ้มค่าเงินของเรามากที่สุด นะคะซื้อออปชั่นแพงๆรถ ราคาสูงๆไปแต่ว่าไม่ได้ใช้ก็ไม่คุ้มค่าเงินนะคะซื้อแพงโดยใช้เหตุเนาะถ้าเราขับทางเรียบจะไปซื้อ โฟร์ wheel เนี่ยเกียร์ โฟร์ แทบไม่ได้ใช้เลยนะคะอันนี้เราจะแนะนำลูกค้าก่อนหรือว่าอยากจะมาดูตัวรถจริงก็ได้นะคะ Isuzu สุวรรณภูมิมอเตอร์เนี่ยอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการอยู่เยื้องๆกับช้างสามเสียนนะคะท่านใดที่มาไม่ถูกก็โทรมานะคะศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า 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 แปด สี่ ศูนย์หรือว่าจะทักไลน์นะคะ ไอ ดี ไลน์ เอ โอ อาร์ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ นะคะให้อ้อแชร์ location ให้ก็ได้ นะคะอยากจะมาดูรถนะคะมาสัมผัสและทดลองขับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะใครที่รอโบนัสอยู่ก็มาปรึกษากันก่อนนะคะทำเรื่องไว้ก่อนก็ได้นะคะปีหน้า เดือนมกราคมหรือว่าเดือนกุมภาพันธ์ก็ค่อยมาออกรถก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ จองแล้วก็จัดไฟแนนซ์เพื่อที่จะเอาแคมเปญแล้วก็ดอกเบี้ยในงานมอเตอร์โชว์ไว้ก่อนก็ได้นะคะอ่าใครที่สนใจรุ่นไหนก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ในรุ่นแคป หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เกรด S สีบอลนะคะอ่าพรุ่งนี้ก็จะส่งมอบให้คุณบังออนนะคะ เจอกับเจ้าของรถในวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของรถกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกรอบนึงในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆแฟนเพจทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ช่วยแชร์ให้นะคะ พรุ่งนี้เจอกันอีกทีนึง วันนี้ลากันไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ